ในใจ โอ้ความเหงา มันช่างหนาวมันช่างยาวนานและทุกทน รอคอยใครบางคน
หนึ่งแถมหนึ่งในวันนี้สำหรับถุงเท้า
หยุด
Freshsocks นะคะ คละสีคละลายกันไปเลยนะคละสีคละลายกันไปเลยนะถุงเท้าแอนตี้แบคทีเรียเนื้อนุ่มหุ้มข้อเท้านะคะช่วยล็อกข้อเท้าไม่ให้พลิกได้ง่ายๆนะคะนี่ สำหรับสีและลวดลายที่มีอยู่ในตอนนี้หนึ่งแถมหนึ่งเอากดได้ให้ไวค่ะให้ไว
ไม่มีเล ยสักคน จะหัน
ขอคละสีคละลายไปให้นะคะหนึ่งแถมหนึ่งก็คือได้สองคู่ในราคาหนึ่งสองห้าศูนย์จบ
มามองและเข้าใจ คน คน นี้ที่มันไม่มี
โอเคป่ะ
อะไร
ทักได้เลยทักได้เลยส่งจริงของมีนะตอนนี้นะคะ
นี่คือเงา นี่แหละเงา นี่คือความจริง
นี่นะ มีอยู่เท่านี้แล้วหนึ่งสอง
ที่ได้เจอ